กดสามเหลี่ยมไปสิเนี่ยมาไปอีกรอบหนึ่งสูตรนี้ได้ไหมได้ไหมอินเนตะ
Theycallmemeaow.
สวัสดีครับผมเส้าหลินนะครับวันนี้ก็ว่างๆนะครับก็มาเล่นเกมกันดีกว่านะครับ เกมวันนี้ชื่อเกมว่า FIFA Online3 นะครับหลังจากเห็นกังฟูเล่นเกมผีไปแล้วก็มาดูเส้าหลินเล่นเกมฟุตบอลนะครับแมนแมนเตะบอลกันครัชกันบ้างนะครับมาตั้งชื่อ ID ของชื่อผู้จัดการทีมกันนะครับ นี่เริ่มใหม่เลยนะเริ่มใหม่เลยนะเส้าหลิน ชื่อนี้มีคนใช้ยัง น่าจะมีนะกดดูนั่นว่าแล้วเชียว อ๋อเป็น ชื่อเส้าหลิน and กังฟูไหม เส้าหลิน และกังฟู เดี๋ยว A and ไม่เอาเส้าหลินกังฟูดีกว่ากังฟูโอเค ไม่น่าจะมีคนชื่อซ้ำนะกดเลยดีกว่าสร้าง มับ โอเค โอ้โหสปอตไลท์จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้จักฟุตบอลเยอะนะครับพวกทีมฟุตบอลอะไรเงี้ย ก็จะ ดูผ่านๆก็มีอะไรเนี่ยบาร์ซ่าเรอัลมาดริดแมนซิตี้แมนยู เอาทีมไหนดีนะ บาเยิร์นดอร์ทมุนด์จูเวนตุสปารีสเอาบาร์ซ่าแล้วกันชอบเมสซี่ นี่ครับทีมนี้ก็จะมีเมสซี่เจนะครับหรือว่าชนาทิพย์แหมไม่ใช่ละ อันนี้ก็นักเตะโอ้โห นักเตะแบบพื้นฐานเลยอะแบบพลังค่าพลังนี่ไม่เยอะเลยครับ โอ้โหแล้วจะสู้ใครได้วะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเคมา ลองดู ดูนี่เลี้ยงให้เป็นขวัญตาดูเนี่ยล็อกซ้ายนี่ล็อกขวาหลับขาหลอกนี่โยกหลบโยกนี่ฟึบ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 ไอ้เป็นไงล่ะนี่เลี้ยงไปเลี้ยงไปยิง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 โอ้โอ้ เล่นเลยดีกว่ามา rank 1 on 1 มาเลยส่งผู้เล่นจากออนไลน์ไม่รู้ใครไม่รู้อะเล่นไปมั่วๆไม่รู้เหมือนกัน นี่นะเริ่มเล่นเลยเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับนักเตะนี่โนเนมไม่ได้ซื้อตัวเพิ่มอะไรเลยนะ ลองดูไม่รู้จะสู้เขาได้หรือเปล่า เจอกับเชลซีนะครับโอ้โหเลเวล78สู้กับเลเวล1เส้าหลินกังฟูนะครับไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า โอ้โห ดูนักเตะ100คุณสมบัติ100ขึ้นเกือบทุกตัวทีมนู้นแล้วดูทีมเราดู70 73 72โอ้ไม่รู้อ่ะกดเลยกัน เดี๋ยวโอ้โหใครบ้างวะเนี่ย โอ้โหมีนักเตะ World Best ด้วยอ่ะนี่อะไรเนี่ยล็อบเบนโอ้โห ยอมกดเลยได้ไหม กดออกทันไหมเนี่ยมาโอเค เทอร์รี่กับเมสซี่ แต่ค่าพลังนี่เทียบกันไม่ติดเลยนะ มาลองดู ผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะลองดูลองดู สืบโอเคมา จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย สุ่มผู้เล่นแบบเจอสดๆเลยนะไม่รู้ใคร ใครเป็นใครอ่ะมันสุ่มให้เองอ่ะ
ขอนำทุกท่านมายังเกมที่น่าตื่นเต้นใน
ตอนนี้นักเตะก็เดิมลงสนามนะครับ
สอนพิญญาและ
ซัวเรส มาเริ่มได้โอเค
นี้เป็นนัดที่พวกเรารอคอยกันอยู่นะครับ
อึ๊บ ส่ง เนมาซัวเรส โอ้โดนดัก เอ้ยระวัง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 อ้าวโหวิ่งแซงยึกได้ไงโอ้โหเรียบร้อย โอ้ยกี่นาทีวะเนี่ย ไม่เท่าไรโอ้โหแคสโป โดนซะแล้วครับบาเซโลนาทีมเส้าหลินกังฟูโดนซะแล้วครับ นักเตะมันสู้ไม่ได้อะมันวิ่งไม่ทันอะเมื่อกี้เห็นป่ะ
เราได้สกอร์แล้วครับ
โอ้ย มาลองดูใหม่มา
อีวานลาคิติช
เมสซี่
มีหนึ่งหรือสองทางให้เลือกเล่นนะครับจังหวะนี้
ส่งนะครับ เนมาไปอินเนสตาโซเลสล็อกโอ้ยไม่ทัน
ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าคุณได้สังเกต
ล็อบเบนสู้ไม่ได้ว่ะวิ่งโอ้โหวิ่ง
พวกเขาเป็นทีมที่อยู่ในกลุ่มนำ
ดูดิโอ้ดีล้ำหน้าโชคดีโชคดี
ใช่แล้วครับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ลีกแล้วพวกเขายังได้
มาเชลโน่ครับเปิดขึ้นหน้านะครับ
ระดับยุโรป
ไม่รู้อ่ะใครรับก็รับ โอ้โหไม่โดนเตะออกไปนะครับ
บอลครับ
กองหลังเคลียร์ออกไป เอาบาเนมาส่งมาโอ้โหล็อกหลบสวยมากเปิด โซเลสโซเลสโอ้โหโซเลส
โอ้โหจังหวะนี้บล็อกได้ครับ
เทอร์รี่ดักได้นะครับไป แย่งมาแย่งมา โอ้
ล็อบเบน
นี่เนสตาสไลด์ดักทางไว้ได้นะโซเลสรับบอลวิ่งขึ้นมากระชากลบหนึ่งที
บอลเข้ามาแบบนี้กองหลัง
ยิง คาซึยะรับได้ตรงตัวนะครับ
นี้ครับ เห็นทิศทาง
เปิดออกมา
เข้ามือ
มง ล็อบเบน แคฟโปยแล้วนั่นไงนั่นโอ้โหเซฟได้เซฟได้เคลียร์ไป บิเก้
ต่อครับ
โอ้ยเกือบแล้วไงล่ะอินเนสตาเลี้ยงขึ้นมากระชาก ส่งให้ ใครวะไม่รู้โซเลส เอาอินเนสตาอีกรอบนึง โอ้
ประตูครับมาแล้วครับ ง่ายเหลือเกิน
โซยเมสซี่ไม่ถึงนะครับเมื่อกี้ โซเลสดักได้อีกรอบหนึ่ง
พยายามที่จะเก็บ
กระชากขึ้นมาจากฝั่งขวานะครับเตรียมตัวจะเปิด โอ้โห เทอร์รี่ดักได้อีกแล้ว
มุมของบาร์เซโลนา
สู้ไม่ได้โอ้พลังไม่ต่างกันที่ไหน เปิดมงโอ้ยปิเก้วืด
ร็อบเบน
ล็อบเบนตอกส้นกลับมาอีก
เลยนะครับตอก
โอ้โหวิ่งวิ่งกระจาย
ได้บอลอีกครั้งหนึ่ง บอลเสียไปแล้วครับให้กับคู่แข่ง
มาเชราโน่ส่งมาแล้วครับ
จอร์ดี้
เอาบา
เข้าบอลได้ดีนะ
ช่างมาช่างมาโอ้โห เดี๋ยว โดนดักได้ตลอดเลยอะกองหลังมันเหนียวมาก
กอนซาโล อิกัวอิน
เล่นยังไงดีวะเนี่ย
อาเยนร็อบเบน
โอ้โหวิ่งไป2คนโอ้โห มาเชโนวิ่งทันไหมทันไหมทันอยู่นะครับดักได้โอ้โหสไลด์ฟาวไหมฟาวดิเตะขนาดนี้
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ฮาเวียร์ มาเชราโน
อินเนสตานะครับ
รอเพื่อนช่วย
โซเลสปึ๊บเนมาดักได้อีกแล้วเอาบ้าโอ้โหกดสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมวินนิ่งแล้วไม่ใช่
แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้
โดนโต้กลับอีกแล้วครับ มาเชราโน
เพื่อนช่วยหนุนในแดนกลาง
โซเลส เปิดให้เนมาทางกลับซ้ายนะครับ เนมาทำไงเนมาเปิดโอ้ติด
เขาคงเซ็งกับเพื่อนนะครับที่ไม่ยอมผ่าน
เตะมุมอีกรอบหนึ่งครับอินเนสตา
บอลให้นะครับ
พลาดไหมมงเต็มเต็มโอ้ย go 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 เซอร์จิโอนะครับมงเข้าไปตีเสมอ โอ้ใครจะไปคิดว่าเนี่ย ทีมกะโหลกกะลาตีเสมอได้
พุ่งนะครับแต่ว่ามันสุดเหยียด
ภาพช้าอีกรอบหนึ่งนี่แน่ เต็มเต็มเน่งเน่ง
กลับมาตีเสมอ
มาเสมอแล้วครับตอนนี้ เริ่มมีกำลังใจแล้วนะครับ
อิน
เฮ้ยสู้ได้วะสู้ได้สู้ได้
ช่วงทดเวลา กอนซาโลอิ
มาเลยมา วิ่งไล่มันวิ่งไล่
เซคิโอลามอส
ดักทีละตัวเข้าทีละตัว เดี๋ยว โอ้ หมดเวลานะครับครึ่งแรก
พักครึ่งคุณวิส
เฮ้ยเหนื่อยวะเมื่อยมือใช่ไหม
ก็คงไม่มีใคร
มาครึ่งหลังต่อ
เกิดขึ้นนะครับ จะมีอะไรแตกต่างกันไหมในครึ่งหลัง
วิ่งก็ไม่ทันเขา
เล่นแบบ
เนมาโซเลส
เซคิโอลามอส
ตอกส้นโอ้โหทำมาโชว์เหนือทำมาโชว์เหนือเดี๋ยว
มาคอสโลโก้
น่ะขึ้นหลังอีกโอ้โหเหนื่อย
ซิวา
เลยโอ้ยเกือบ
เตียโกซิวา
เตะออกไปซะกดดันละสิ เอาบาอินเนสตา เนมา เนมาลากขึ้นมา
มาช่วยทำเกมแล้ว
สามเหลี่ยมโอ้โหเอาบาเปิดอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเปิดเข้าไป เมสซี่โอ้โห ตัวเตี้ยเกินไป เตะย้อนขึ้นมานะครับ
เนียลอเวส
เอาเวสดักได้
เซคิโอบุสเกต
เอาเวสอีกรอบหนึ่ง
ได้บอลคืนกลับไป
ลากขึ้นมาเมสซี่
วิ่งทำ
เมสซี่อีกรอบหนึ่งล็อกหนึ่งทีล็อกไม่ทัน
สำหรับพวกเขาแล้ว
เอาทำไงลูกนี้ เมสซี่โอ้โหเคลียร์ขึ้นหน้ามาอีกรอบหนึ่งครับเชลซี ออกหลังไปเลย
เอาละครับเกมจะเริ่ ด้วยการเตะจากเส้นประตู เป็นเกมที่สนุกมาก
บราโวเปิดขึ้นมานะครับ
ทีมงานที่ และมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเกม
ทีมเราเองบาซ่า มงหนึ่งจึ๊ก
คือเกมที่สวยงาม
เมสซี่ดักได้นะครับ
ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
เอ้าโอ้โห
ผู้ตัดสินยังไม่เป่านกหวีดหมด
ไม่ทัน
เครสโป
โดนสวนกลับอีกแล้ว
ตัดบอลได้ครับ
มา
ทำได้ดีครับ
ทีมเรานี่เน้นสวนกลับเร็วดีกว่า counter attack กดสามเหลี่ยมไปสิเนมาไปอีกรอบหนึ่งสูตรนี้ได้ไหมได้ไหมอินเนตะ เรียบร้อยนะครับ ทีมบาร์เซโลนาของเส้าหลินและกังฟูนะครับ นำแล้วครับตอนนี้ทีมกะโหลกกะลาโอ้โหพลังนี่สู้เขาไม่ได้แต่ว่าตอนนี้นำแล้วครับนำแล้ว
คลาสสิกเอามากๆมันต้องเป็นแบบ
ถึงก็ขอเวลาถึงก็ขอเวลานะครับไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า
แต่ว่ามันกลับ
เฮ้ยนำเลยเว้ยนำแล้วนำแล้ว โว้เล่นยากเหมือนกันเนี่ยเล่นยากไม่ได้เล่นนานแล้วมันเมื่อยมือมากเลยเนี่ย โอ้โห นำเลยเว้ยทำไงเดียแผนต่อไปน่าจะยังไงเดียครึ่งไหมครึ่งบอลแบบ กวนตีนเนี่ยแบบ เก็บบอลไว้กับตัวเงี้ยไม่ยอมให้ ออกบอลอะไรเงี้ย จะโดนด่าวะวะ มาอีกรอบหนึ่งล็อบเบนเปิดมาโอ้โหเตะออกเพื่อให้เพื่อนเข้ามาครับเพราะเปลี่ยนตัวนะครับ
เย็นลบ ลูกออกครับ
เวล่าออกไปนะครับโอ้โหตัวนี้เล่นดีนะไม่น่าเปลี่ยน
เขาจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
เอาบาเอสตา
จะเป็นการเปลี่ยนตัว2คน แต่ตอนนี้แนวรุกรอเพื่อนขึ้นมาช่วย
อ้าวติดดีครับกิสมัน ดักได้เอ้ากิสมันอีกรอบอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหวิ่งหงอย่างเร็วครับตอนนี้
เจอบททดสอบซะแล้วกองหลัง
มาเชโน่ทันไหมทันไหมทันไหมเปิดมา วิ่งอยู่โอ้ยติด เอ้ยไม่ยอมให้ออกเว้ยไม่ยอมให้ออก ออกไปเลยมาได้ทุ่ม เอาบาส่งให้นิสตา
ซิเนสตา
มากระชากมาเนมาเลี้ยงมาเรื่อยๆเลี้ยงมาเลี้ยงมา
นี้ต้องมี
เปิดมาเปิดบึกกย โซเลตมงป้ากำไป ไอ้บ้าเอ้ย
สนุกของเกม
ออกได้ไงวะ
ไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิด
โอ้
คุณจะได้เห็นเมื่อมานั่งชม
จะปิดฝาเราก็ไม่ได้
ว่าเป็นเกมที่
โอ้สวนกลับโดนสวนกลับ
นี่แหละครับที่
เคสโป
คือเกมที่ดี
ล็อบเบนโอ้ยมันเร็วมันเร็วจริงอะยิ่งช่วงหลังนี่พลังหมดแล้วเนี่ยเอ้ยเปิดมา
ทั่วโลก
บึกโอ้โหบาวเวอร์สุดยอด
อันตรายครับ
เซฟได้นะครับ ยังไม่พ้นขีดอันตราย เปิดรอบไหมเปิดอีกรอบหนึ่ง ได้ โอ้โหเอ้ยโอ้
เห็นกันบ่อยครับ
เรียบร้อยโอ้โหโคเซ่
เหมาะสมจริงๆ
ยังไงก็สู้ไม่ได้วะพลังแม่งเหนือกว่าเยอะ
ครับการยิงประตูที่สวยงามแบบนี้
ไม่เป็นไรเสมอ
เชื่อเลยครับ มันยากมากที่
มาค่อยๆเล่นอีกรอบหนึ่ง
overhead kick
เราเน้นเทคนิคดีกว่าเทคนิคอะไรวะเทคนิคแมวเซาแล้วกัน
หลุยส์โซเลส
โซเลสเนมา
เอาละครับพวกเขากำลังเซตบอลอยู่
โอ้โหดักได้แล้วครับสวนกลับไปเร็วสวนกลับเร็วก็เคสโปลบเบน ยังไงโอ้โหสไลด์ไม่โดนวะเดี๋ยวอย่าเพิ่งปักโอ้โหบาโวดักได้ออกหลังไปก่อน
มุมของ
โอ้เหนื่อย
ดันขึ้นมาหมดเลยครับจากแน รับ
โอ้โหเกือบแล้วล็อบเบน ดีนะบาโวเซฟได้ เตะมุมนะครับ ยังไง อย่าพึ่งนะปึ๊บมงมาเลยนี่มาเคลียร์ ไป สวนกลับเร็ว
เอาละครับจบ 90 นาทีแล้วถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ
โอ้หมดเวลานะครับครึ่งหลัง ต่อเวลาพิเศษโอ้โหมาถึงขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ จากนักเตะที่ไม่ได้มีพลังเยอะอะไร
ครับเป็นบททดสอบเรื่องสภาพร่างกายพร้อมทั้งความสามารถในการเล่นฟุตบอลในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ
สู้กับทีมระดับมหากาพย์อย่างนี้ เมสซี่ดักได้ เปิดให้ซัวเรสโอ้โหไม่ถึง
เป็นโอกาสนะครับในช่วงเวลานี้แต่ว่ากองหลังอ่านเกมดีครับ
เมสซี่อีกรอบ เนย์มาร์
เขาน่าจะทำอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ
ฟาวนะ
เอาฝ่า
ฟรีคิก ปึ๊ก โอ้ กิสมัน
กริสมัน
เปิดมาเบียดมันไม่เบียดมัน ส่งไปส่งไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยาสโร จอร์ดี้อัลบา
โซเลส
การวิ่งดีๆ
เนมามาแล้วอีกรอบหนึ่งมันแพ้ลูกมงมันแพ้ลูกมง
จะทำ ตีได้น่ากลัวตอนนี้กองหลังป่วนไปหมดครับ
หนักได้แล้ว
จอร์ดี้
เอาบ้าปั่นยิง บักกี้เนซี่ป้า
ออกไป ประตู
เรียบร้อย
ขึ้นนำในเกมนี้
โอ้โหหลังจากหายไปจากเกมตั้งนานเมสซี่โผล่ทีนี่เป็นฮีโร่เลยนะ 3-2 นำแล้วเว้ย
ดูครับดีใจกันสุดเหวี่ยง
โอ้โห
บอลในจังหวะ
มา
ดีครับ แต่ว่าไม่ทันจังหวะโดนยิงซ้ำดาบสอง
กริสมัน
มี5ประตูครับฝั่งหนึ่ง 3อีกฝั่งหนึ่ง2
โลโจ ซินวาทำอะไรทำอะไร เลี้ยงไปเลี้ยงมาเวลาหมดนะเว้ย
จังหวะตัดบอล
หมดเวลาจริงๆด้วยมาเหลืออีกครึ่งหนึ่งอีกนิดนึงอีกนิดนึงชนะแล้วชนะแล้ว
ต้องเปลี่ยนแดนให้เร็วครับผู้เล่น
ยันไว้ยันไว้
สู่ช่วงครึ่งหลังของการต่อเวลาพิเศษครับ
ล็อบเบน ทำอะไรทำอะไร
มิโลสลาฟโครเซ่เอาละครับเวลาเหลือน้อยเต็มที
นี่ยังไม่เปลี่ยนตัวเลยนะเนี่ยใช้ตัวเดิมตั้งแต่ตัวแรกแล้ว
บอล อยู่นะครับ
พลังก็จะหมดหลอดอยู่แล้วเนี่ย
หรือเปล่าครับ
ล้ำหน้าไปซะ
มากขึ้นสำหรับทีมที่อ่อนชั้นกว่าก็เล่นได้ดีเกินความคาดหมายนะครับธงยกขึ้นมาและผู้ตัดสิน
เปิดยาวๆเลยนะเปิดเลยนะ
ตัดสินใจเป่านกหวีดครับเป็นฟรีคิกครับ
ปุ๊ก ไม่มีใครออกหลังไป ถ่วงเวลามันไว้ถ่วงเวลาไว้
ชี้ให้เป็นลูกตั้งเตะ
จะชนะแล้วเว้ยจะชนะแล้วเว้ย กดดันมันกดดันมัน
ออนโทรี
ไล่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 บอลไล่บอลไล่บอลหม่งไว้เอ้ยอย่าพึ่ง
มีโอกาสสกอร์แล้ว
นั่นแหละ
เป็นการตัดบอลที่สำคัญครับ
โซเลส โซเลส นี่ล็อกหลบเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสเต็ปเทพ
ที่นำได้หรือไม่หรือให้ทีมอื่นตีเสมอ
ปึ๊บ เมสซี่ ยิงฝังเข็มโอ้ยปัดได้
นี่เป็นโอกาสที่จะได้ประ ตูพิเศษครับจากลูกเตะมุม
เอาบาใส่มุม
ที่สุดท้าย
ปึ๊กเปิดมา ไม่ถึงไม่ถึง เอ้ยอย่าเพิ่งนะเว้ยอย่าเพิ่งมาเชโน่ดักไว้ดักไว้ดักไว้จึ๊บจึ๊บส่งคืนหลังเว้ยส่งคืนหลัง
โอ้ส่งคืนหลังไกลมากครับ
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา ไม่หมด
ดูนะครับเขาเล่นกันอย่างรู้ใจ
อืด เมสซี่อีกรอบไหมขออีกเม็ดขออีกเม็ด ทันไหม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 ทันเว้ยโอ้ย
ขึ้นแถวนี้ เปิดเข้ามือผู้สา
หมดเวลาแล้ว ปิ๊บปิ๊บ เฮ้ชนะเว้ยชนะ
หมดเวลาแล้ว
สุดยอดสุดยอด
นี่น่าทึ่งมาก
เหนื่อยจริง
ใครจะคิดบ้าง
ต้นเหนื่อยเลยเพราะว่าพลังเราน้อยกว่าเยอะเลยแล้วก็ไปเจอกับทีมที่แบบพลังแม่งอย่างเยอะแล้ว
มานั่ง นั้น
เราไม่รู้จะสู้ได้แล้วแต่ศึกชนะไง
เพราะว่าพวกเขาเล่นเพื่อชัยชนะ
สุดยอดโอเคครับขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับก็
หน้านะครับวันนี้
เอาไว้คราวหน้า
และผม
ถ้าใครอยากมาเจอ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ฟีฟ่ากับเส้าหลินนะก็มา add มาเลยเนี่ยเส้าหลินกังฟูเนี่ย ID นี่เลย เราเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเปิดการ์ดก่อนเปิดการ์ด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ